สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับส้มอีกแล้ว เย้ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยากจะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าคิดถึงทุกคนมากเลยเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งรีวิววันนี้นะคะเป็นสกินแคร์ที่เป็น favorite ของปี 2021 เลยนะคะ เป็นสกินแคร์หนึ่งในตัวที่ส้มชอบมากๆนะคะ แล้วก็มีหลายคนถามถึงเข้ามานะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาทำรีวิวแบบละเอียดละเอียดให้ทุกคนดูกัน จะเป็นตัวไหนนั้นไปดูกันเลย สกินแคร์ตัวที่พูดถึงนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง Mesoestetic นะคะ Ha densimatrix นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นไฮยาลูรอนนะคะ เป็นเซรั่มไฮยาลูรอนเนาะ ก็จะมาในขวดแก้วแบบนี้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งแบรนด์ Mesoestetic นะคะ เป็นแบรนด์ที่ส้มพูดถึงบ่อยมากนะคะ ในปีนี้ทุกคนจะได้เห็นจากรีวิวเยอะๆของส้มเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ส้มชอบมากเลยนะคะ เพิ่งมาได้ลองใช้ในปีนี้ แบรนด์นี้เนี่ยเป็นเวชสำอางจากสเปน ซึ่งเขาจะมีทีมนักวิจัยค้นคว้ากันแบบว่าละเอียดมากเลยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นคอสกินแคร์จะชอบสกินแคร์ตัวที่มีการบอกประมาณเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาค่อนข้างบอกดีมากแบรนด์นี้นะคะ รวมถึงตัวอื่นๆด้วย แบรนด์นี้ส้มก็เลยชอบมาก แล้วก็ใช้แล้วก็ไม่แพ้ แล้วก็เขาจะบอกส่วนประกอบทุกอย่างแบบละเอียด ทุกอย่างเนี่ยมีเหตุผลมีที่มาที่ไปมีผลการวิจัยนะคะทำให้เราค่อนข้างชอบแบรนด์นี้มาก แล้วก็ลองหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวนี้ก่อนเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ผิวส้มจะเป็นคนผิวมันนะคะ แล้วก็ส้มค่อนข้างแพ้ง่ายมากๆเลย ทำให้เวลาเลือกอะไรจะค่อนข้างคิดมากนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นไฮยาลูรอน ถามว่าสกินแคร์สายไฮยาลูรอนเนี่ยเป็นสายที่แบบว่าแปลกใหม่ไหมก็ไม่นะคะ เพราะว่าไฮยาลูรอนเนี่ยก็มีในหลายแบรนด์เนาะ มีหลายแบรนด์ทำออกมานานแล้วแหละ แต่เราก็ยังชื่นชอบในการใช้ไฮยาลูรอนอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเติมน้ำให้ผิวเนาะ เหมาะกับอย่างเรา แล้วก็จริงๆอ่ะคนผิวแห้งคนผิวมันอ่ะใช้ไฮยาลูรอนได้แบบโอเคเลยดีเลยนะคะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราชอบ แต่ทำไมถึงชอบที่สุด เพราะมันมีความแตกต่างจากไฮยาลูรอนตัวอื่นๆในท้องตลาดมากค่ะ ข้อแรกที่ทำให้เราชอบตัวนี้และตัวนี้แตกต่างนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกรดไฮยาลูรอนิกเข้มข้นถึง 4 โมเลกุลด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าซึมได้ถึงทุกชั้นผิวเลย ตัวนี้เขาโดดเด่นด้วยเรื่อง cross link Hyaluronic acid นะคะ เขาจะครอบคลุมถึงทุกชั้นผิวนะคะ ทั้งชั้นผิวด้านบน ชั้นผิวนอก ชั้นผิวใน แล้วก็ชั้นผิวด้านล่างนะคะ เรียกได้ว่าซึมได้ถึงทุกชั้นผิวนะคะ เป็นไฮยาลูรอนิกที่เข้มข้นมากๆเลย ข้อ 2 ค่ะ ใครที่ชอบใช้ไฮยาลูรอนก็น่าจะรู้เนาะว่าไฮยาลูรอนเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหนืดๆหนึบๆนิดนึงนะคะ แต่ตัวเนี้ยเนื้อเขาบางเบามากทุกคน บางเบาเหมือนน้ำ แล้วก็ซึมได้แบบดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเนื้อเจลนะคะ เนื้อเจลเหมือนกึ่งๆน้ำนะคะ สัมผัสบางเบามาก ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมเร็วได้ภายในไม่กี่วินาทีเลย ฉะนั้นใครที่แบบไม่ชอบหน้ามันนะคะ หรือว่าผิวมันอยากใช้การบำรุงผิวแบบไฮยาลูรอนนะคะ แต่ว่ากลัวจะเหนอะหนะหน้าตัวนี้ผ่าน แล้วก็ใครที่แบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบไม่ชอบความเหนอะหนะหน้า หรือว่ามีแฟนอยากให้แฟนใช้แล้วแฟนไม่ชอบใช้สกินแคร์ที่รู้สึกเอ้ยหนึบหนับหน้า ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาซึมเร็วมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะจริงๆนะคะ แต่ว่ายังให้ความชุ่มชื้นอยู่นะคะ เพราะเขาสามารถอุ้มน้ำได้ถึง 1,000 เท่าของน้ำหนักตัวเลย อีกข้อนะคะที่เราชอบมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้คนที่ชอบฉีดฟิลเลอร์แบบเรานะคะ สามารถคงฟิลเลอร์อยู่บนผิวหน้าได้นานมากขึ้น คือแบบตอนแรกเราอ่านเราก็แบบเฮ้ยคุณเวอร์หรือเปล่า มันสามารถทำให้ฟิลเลอร์อยู่ได้นานยังไงนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ คืออย่างที่รู้ว่าไฮยาลูรอนเนี่ยเป็นสารอุ้มน้ำ ฟิลเลอร์ก็เป็นสารอุ้มน้ำเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบว่ามีน้ำอยู่บนผิวเยอะๆ มีน้ำอยู่ในร่างกายเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ฟิลเลอร์อยู่ได้นานขึ้นใช่ไหม คือเวลาที่ใครไปฉีดฟิลเลอร์หมอก็จะบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ ซึ่งบางทีเราไม่สามารถดื่มน้ำได้ตลอดหรือน้ำอาจจะไม่ได้คงอยู่บนผิวเราตลอดนะคะ การใช้ตัวนี้นะคะก็จะทำให้ น้ำเนี่ยคือเหมือนน้ำเนี่ยเป็นอาหารของทั้งฟิลเลอร์ทั้งไฮยาลูรอนเนาะ เขาช่วยกักเก็บน้ำไว้ได้เยอะๆใช่ไหม ก็จะทำให้ฟิลเลอร์อยู่ได้นานขึ้นด้วยคุ้มมากๆเลย นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เขายังใส่มาให้ครบๆ เพราะเขายังมี anti aging ด้วยนะคะทุกคน anti aging Glow Complex มาถึง 2% เลย เป็นสารสกัดมาจากแร่มาลาไคต์นะคะชะลอริ้วรอยก่อนวัยนะคะ
ก็คือช่วย
ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของริ้วรอยด้วย นอกจากจะช่วยให้ผิวชุ่มชื่นแล้วก็ยังช่วยชะลอวัยด้วย เรียกว่าครบมากๆนะคะ นอกจากนั้นเขายังช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินตามธรรมชาติด้วย นี่นะคะหลังจากทาเสร็จนะคะ อันนี้คือข้างที่ทา อันนี้คือข้างที่ไม่ทานะคะ ถ้าที่ไม่ทาก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าข้างนี้ที่ทาแล้วนะคะ ก็จะเห็นไหมว่าผิวแบบดูชุ่มชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะนี่ แต่มันไม่เหนียวนะคะทุกคน ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ นี่แบบแห้งสบายผิวมากเลย หลังจากที่ทดลองใช้นะคะ ตัวนี้เราอยากบอกว่าเห็นผลค่อนข้างเร็วนะคะ เราใช้มาประมาณสัปดาห์นึงก็เห็นผลแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีแบบโมเลกุลเข้มข้นถึง4ระดับนะคะ ก็คือซึมถึงทุกชั้นผิวเลย ชั้นผิวไหนมีปัญหาก็คือไปจัดการเลยนะคะ นอกจากเขาจะทำหน้าที่เหมือนไฮยาลูรอนทั่วไป แล้วก็คือให้ผิวแบบชุ่มชื้นนะคะ ให้ผิวอิ่มเด้งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังทำให้ริ้วรอยดูจางลงด้วย เพราะเขามี anti aging นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าผิวเราอะมันดูใสขึ้นด้วยนะคะ แบบดูสว่างหน้าใสขึ้นนะคะ เขาไม่ได้มีส่วนช่วยทำให้หน้าขาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพอผิวเรามันอิ่มเด้งอิ่มน้ำนะคะ ผิวมันฟู มันสุขภาพดีนะคะ ก็จะทำให้ผิวดูใสขึ้นหน้าก็ดูใสสว่างขึ้นด้วย ก็คือชอบมากๆนะคะ ยกให้เป็น favorite ของปีนี้เลย ใครที่อยากได้ตัวบำรุงผิวแบบครบๆจบๆนะคะ เราแนะนำตัวนี้จริงๆนะคะ วิธีหาซื้อก็หาซื้อได้ตามช่องทางต่างๆดังนี้เลยค่ะ ยังไงก็แนะนำไปหาซื้อกันดูนะคะ ใครที่อยากได้สกินแคร์ที่แบบว่าครบๆจบๆในตัวเดียวแนะนำตัวนี้เลยนะคะ must have ต้องมีนะคะ Mesoestetic HA ค่ะ